ฮัลโหลก็กลับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะ วันนี้นะเราก็อยู่ที่หน้าเว็บ UPay นั่นเองนะ กับช่อง Ready เหมือนเดิมเลยนะ วันนี้จะไปเล่นเกมค่าย PG อีกแล้วนะก่อนที่เราเนี่ยจะไปเริ่มเข้าเล่นเกมนะ ก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะโอเคมาเดี๋ยวไปหาค่ายเกมที่เราจะเล่นกันเลยนะคะเราก็มาที่แถบตรงนี้นะเพื่อนแล้วก็ไปที่ลูกศรแล้วก็กดเลื่อนหาค่ายที่เราจะเล่นกันได้เลยนะค่ายที่เราจะเล่นวันนี้นะคะอยู่ในหมวดเกมสล็อตเนาะเราก็ไปเลื่อนทำไมเนี่ยนะเข้ามาที่หมวดเกมสล็อตแล้วก็มาเลื่อนตรงนี้เลยนะคะเมื่อกี้เราอยู่หน้าคาสิโนเนาะมันก็เลยไม่เห็น โอเคอยู่นี่นั่นเองนะคะกดเข้าไปเลยนะคะเราก็จะเด้งพึบขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะเพื่อน มา เกมที่เราจะเล่นวันนี้นะคะก็คือเกมนี้นั่นเองนะคะนะชื่อเกมอะไรไม่รู้นะน่าจะประมาณว่าเหมือนแบบเป็นเกมแบบโชว์มายากลแล้วก็พวกละครสัตว์อะไรประมาณนี้นะคะนะมาเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยนะคะ โอเคค่ะเราก็เข้ามาที่เกมละครสัตว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนะหรือว่าเกมแบบนักมายากลอะไรประมาณนี้นะมาเดี๋ยวกดเข้าเกมไปเลยนะวันนี้เอาทุนมาที่900บาทนะเพื่อนนะเดี๋ยวจะ เปิดเทอร์โบนิดนึงแล้วก็จะปั่น bet 5บาทกันก่อนเลยเนาะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะถ้าอยากให้รีวิวเกมอะไรเนี่ยเป็นพิเศษนะก็คอมเมนต์กันเข้ามาที่ใต้คลิปได้เลยเนาะ มาเดี๋ยวไปที่เกมกันต่อนะคะก็ เอาไงดีเดี๋ยวเอา bet 5บาทก่อนนะคะแล้วค่อยๆเพิ่มแล้วกันนะมาดูกันว่าทุน900ของเราเนี่ยจะปั่นได้เท่าไหร่นะเพื่อนนะ โอ้โหมาทีละ10 20 2บาทก็ยังมานะเพื่อน บวกมาเท่าไหร่50บาทนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีได้ไม่มีเสียนะเพื่อน บวกมาอีก36บาทนะถ้าอยากให้แบบว่ามันแตกเยอะๆเนี่ยก็ต้องเพิ่มเบ็ดหนักๆหน่อยนะเพื่อน แต่เดี๋ยวจะขอปั่นเบ็ด5บาทกันก่อนค่อยเพิ่มเนาะ ถ้าเพื่อนไหนนะสนใจนะอยากจะมาลองเล่นเว็บเดียวกันกับเราเนี่ยก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะเข้าไปสมัคร user กันได้เลยนะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้เลยเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปสมัครได้ด้วยตัวเองเลยนะฝากไม่มีขั้นต่ำนะเพื่อนแล้วก็เปิด user ฟรีด้วยนะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่อีกด้วยนะถ้าอยากรู้ว่ามีโปรโมชั่น